ลุ่มน้ำโขง สายน้ำ สายชีวิตที่หล่อเลี้ยงผู้คนสองฝั่งไทยลาวมายาวนานนับพันปี ท่ามกลางสายน้ำที่เชี่ยวไหลนี้ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในหัวใจผู้คน นั่นคือพญานาค พญานาค อมนุษย์ในตำนานที่มีลำตัวเป็นงูใหญ่เกล็ดสีเขียว หรือบางตำนานบอกว่าเป็นสีทอง อาศัยอยู่ใต้บาดาลในแม่น้ำโขง เชื่อกันว่ามีพลังอำนาจมหาศาล สามารถดลบันดาลให้เกิดฝนฟ้า ความอุดมสมบูรณ์ และยังปกปักรักษาพุทธศาสนา ตามคัมภีร์พระพุทธศาสนาเล่าถึงนาคาธิบดีผู้ศรัทธาในพระพุทธเจ้า แต่เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่อาจบวชเป็นพระได้ จึงขอบวชเพียงชั่วคราว เป็นที่มาของประเพณีบวชเณรบวชพระที่ชายไทยต้องทำเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของพญานาค แต่ละพื้นที่ก็มีตำนานเล่าขานแตกต่างกัน ที่หนองคายเชื่อว่าพญานาคสถิตอยู่ใต้แม่น้ำโขง จึงเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ลูกไฟสีแดงพวยพุ่งขึ้นจากผิวน้ำทุกปีในวันออกพรรษา ผู้คนเชื่อว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า ขณะที่นักวิทยาศาสตร์บางส่วนอธิบายว่าอาจเป็นก๊าซธรรมชาติที่ติดไฟลุกขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร ความศรัทธาของผู้คนก็ยังแน่นแฟ้น นอกจากตำนานแล้ว พญานาคยังปรากฏในศิลปกรรม วัดวาอารามแทบทุกแห่งในภาคอีสาน ล้วนมีบันไดนาคทอดยาวสู่พระอุโบสถ เป็นสัญลักษณ์ว่าผู้ศรัทธาได้ผ่านการคุ้มครองของพญานาค ก่อนเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พญานาคจึงไม่ใช่เพียงสัตว์ในตำนาน แต่คือสัญลักษณ์แห่งความเชื่อ ความศรัทธา และสายสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับสายน้ำโขง ทุกครั้งที่ผู้คนกราบไหว้บูชา พญานาคจึงยังคงมีชีวิตอยู่ในจิตใจ แม้กาลเวลาจะหมุนเวียนผ่านไปนับพันปี พญานาค เรื่องเล่าที่ไม่มีวันเลือนหาย คือรากเหง้าแห่งความเชื่อ และเป็นสะพานเชื่อมโยงผู้คนกับธรรมชาติและศรัทธาตลอดกาล